สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเลื่อยไฟฟ้ายี่ห้อ ZHIPU นะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นเกียร์โลหะ มอเตอร์เนี่ยเป็นแกนทองแดงนะครับทำให้ส่งพลังงานได้สูงนะครับ ตัวโซ่ไฟฟ้าเนี่ยนะครับเป็นโซ่ชุบแข็งนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นฉนวนทั้งตัวเลยนะครับ ไม่มีโลหะ ทำให้มีการความปลอดภัยในการใช้งานนะครับ แล้วก็เราจะมีโหมดล็อกเนี่ยนะครับ โหมดล็อกตัวนี้นะครับ ป้องกันการอันตรายป้องกันอันตรายจากการกดสวิตช์นะครับ โดยไม่ได้ตั้งใจ ซึ่งอันนี้ถ้าเราจะกดสวิตช์เราต้องกดปลดตัวล็อกนี้ก่อนแล้วก็ถึงจะกดได้ แล้วก็ตัวนี้เนี่ย มันจะมีตัวปรับความตึงของโซ่นะครับ ปรับได้ง่ายนะครับ เพียงแค่หมุนตรงนี้ไม่ต้องใช้ไขควงไขแบบของบางรุ่นนะครับ แล้วก็จะมีช่องเติม น้ำมันเครื่องนะครับ เพื่อให้ ชุดโซ่เนี่ยมีการหล่อลื่น ก็จะทำให้ ใช้งานได้นานแล้วก็ไม่สึกหรอนะครับ น้ำหนักตัวนี้นะครับเบาซึ่งผมเคยใช้ปีนขึ้นไปตัดต้นมะม่วงนะครับ เราสามารถที่จะถือตัดได้ด้วยมือเดียวเนี่ยครับถือตัดอย่างเงี้ยครับ ซึ่งกิ่งสูงๆเราจำเป็นที่จะต้องตัด คือมันบางใช่ไหมครับเราปีนขึ้นไปไม่ได้เพราะมันบางมากเราก็ใช้ยื่นมือเข้าไปเนี่ยแล้วก็ตัด ซึ่งใช้มือเดียวตัด เพราะน้ำหนักมันเบานะครับ อันเนี้ยใช้งานได้นานนะครับแล้วก็เครื่องเนี่ยก็จะไม่ร้อน ส่วนอันนี้เป็นขนาด12นิ้วนะครับ ขนาด12นิ้วเนี่ยเหมาะกับที่ใช้งานตามบ้านทั่วไปนะครับมันใบมันจะไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะครับขนาดเนี้ยครับ ซึ่งถ้าเกิดสมมติมันเล็กเกินไปเนี่ยมันก็จะตัดค่อนข้างลำบาก หรือถ้ามันยาวเกินไปก็เกะกะอีกนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยผลิตด้วยคุณภาพสูงนะครับใช้งานได้ทนทานนะครับอันนี้ผมใช้งานมานานแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนโซ่นะครับ อันนี้ง่ายมากเลยนะครับเวลาเปลี่ยนโซ่เนี่ยเราใช้ประแจ ตัวเดียวเนี่ยนะครับ ขันน็อต2ตัวนี้ครับ ขันน็อตล็อก2ตัวนี้เพื่อถอดกรอบ ตัวนี้ออกมานะครับ แล้วเราจับใบมีดนะครับเนี่ยครับถอดออกมาอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับโซ่เราก็สามารถถอด ออกมาจาก ขอบมันได้นะครับเนี่ย นี่นะครับ ก็เอาโซ่เก่าออกนะครับ เอาโซ่ใหม่ใส่เข้าไป ต้องให้ตรงล็อกตรงนี้นะครับ ให้ตรงล็อกนี่ครับ อันนี้ก็เข้าร่อง ตัวโซ่เนี่ยนะครับ เข้าให้เข้าร่อง เราต้องดูมุมของ แนวของใบด้วยนะครับ ว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้นะครับ แนวยาวนี้แล้วก็มี ตัวแหลมๆต้องไปทางนี้นะครับ เนี่ยเราก็ดึง แล้วอันนี้ก็ใส่เข้าไป เนี่ยครับ เป็นในลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็เข้าล็อก ตัวเกียร์พอดี แล้วก็หลังจากนั้นแล้วเราก็ประกบตัวนี้เข้าไป ซึ่งอันเนี้ยไอ้ที่เดือยหมุนการตึงทำให้ตึงเนี่ยนะครับ มันจะมีเดือยล็อกตรงนี้ครับ เราต้องให้เดือยล็อกตรงนี้เนี่ย มาตรงกับที่รูนี้นะครับ ใส่ให้ตรงกับรูนี้ ไม่งั้นมันจะใส่ไม่เข้านะครับ ก็ปรับเดือยล็อกให้ตรงกับรู นะครับ แล้วก็ล็อกเข้าไป อันนี้ต้องถอยมาอีกนะครับ ถอยเดือยล็อกมาอีก โอเค หลังจากที่เข้าแล้วนะครับ อันนี้เข้าแล้วมันก็จะสนิทอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ใส่น็อต แล้วก็ไขให้แน่นนะครับ ไขไปพร้อมๆกันนะครับ ข้างนี้แล้วก็อีกข้างนี้ ก็คือให้แน่นนะครับ พอแน่นแล้วเราก็มาปรับความตึงของโซ่ อันนี้ก็ตึงแล้วนะครับ ปรับตรงนี้ก็ตึงมาก เนี่ยครับ โอเค หลังจากนั้นก็ทดสอบนะครับ ก็คือกด ตัวเซฟนะครับ แล้วก็กดปุ่ม ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ก็คือเปลี่ยนง่ายเลยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ปรับตัวนี้ง่าย ครับผม ขอบคุณครับ